จ้วงไก่
แห้งนะ
แตงโมก็มี
โอ้ หยุดซื้อกระเทียมก่อน สวัสดีครับผม หาซื้อหอมกระเทียมไปกักตุนกันนะ พอกักตัวโควิด ขายจังไดครับนี่
อันนี้ 60 บาท
60 บาท
อันนี้ 40 อัน 300 50
กระเทียมได้ขายจังได
เทียม 70 บาท
กระเทียม 70 บาท
80 100 120 150
อันนี้เขาเอิ้นบ้านหยังครับนี่
บ้านตาอุดจ้ะ
บ้าน
ตาอุด
อ๋อ บ้านตาอุด
จ้ะ
เขตศรีสะเกษเด้เนาะ
จ้ะ จ้ะ เขตขุขันธ์ศรีสะเกษ
เออ ครับ ซื้อหอมกระเทียมไปไว้กักตัวอยู่ชลบุรีต่อก่อนครับผม จ้ะ นี่ เอานี่พวงหนึ่งครับ กระเทียมน้อย ก็มีขายหลายอย่างครับนี่ ร้านขายของข้างทางอยู่บ้านตาอุด เขตอำเภอขุขันธ์ ศรีสะเกษครับ ก็ผ่านมาพอดีบ่มีหอมกระเทียมกิน ก็เลยลงมาซื้อ
เอาแค่ช่วงนี้นะ
นั่นจักบาทครับผม
โล 7 ขีด 7 6 42 60 เอา 100 พอดี
100 โอเค เอากระเทียมอีกพวงหนึ่งครับ เอาแบบหนักๆ ไงเด้อ
เอาแบบ 150 มา 120
ใส่ 150
100 นะ 80 มา
105 ใส่ 120
120
เอาตัวนั้นละ โลละแม่นบ่
โลละ โลละ
อ๋อ โลละ 150 ครับผม
เอามาดีกว่า
เป็นเท่าไหร่ล่ะ
อันนี้โล 4 ขีด 4 ขีด 4 ขีดก็ 60 บาท 60 100 210 บาท
รวมเป็นเท่าไหร่ครับ
210 บาท เป็นอันนี้ 100 เป็น 310 บาท
310 บาท ใส่ถุงเลยครับผม ผมถ่ายคลิปลงให้หมู่เบิ่งนำ
เทียมแก้วเก็บเป็นปีได้อยู่
ครับ เก็บเป็นปีได้เห็นบ่
ได้ เก็บได้
โอ้ ครับผม อ่ะ ครับ บ้านตาอุด เขตอำเภอขุขันธ์ อ๋อ ศรีสะเกษ ห่างจากตัวจังหวัดจักโลครับ
ประมาณ 50
50 โล ก็ส่วนก็มีพวกแตงโมครับ นี่ แตงนี่ขายจังไดครับผม ลูกเหลืองๆ นี่
แตงไดอาน่าจ้ะ
ฮะ
อันนี้ 25 อันนี้ 20
โอ้ พันธุ์หยังครับ
ไดอาน่า
ไดอาน่า
จ้ะ ราชินีอังกฤษ
โอ้ ราชินีอังกฤษ ได้ละ พวกนี้ด้วยครับผม
อันนี้ 60 70 อันนี้ 50
โอ้ 60 70
อันนั้น 50
อันนี้
ตอร์ปิโดจ้ะ
เออ โลละ 100
อันนี้สองหน่วย 100 อันนี้สามหน่วย สี่หน่วยเลยจ้ะ อันนั้นก็สี่หน่วย 100 ห้าหน่วย 100 สามหน่วย 100 สองหน่วย 100
ครับผม ดูแตงโมด้วยกันครับ นี่ราคาแตงโม สี่ลูก 100 โอ้ ลูกเบ้อเร่อเลย ห้าลูก 100 โอ้ ขายถูกครับตรงนี้ บ้านตาอุด
ถุงละ 100 คนละ
ครับ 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 อ๋อ สองลูก 100 ลูกเบ้อเร่อเลย โอ้ เทียบกับมือนี่ ลูกใหญ่มาก ครับผม ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ